ช่วงนี้ดิฉันจะคุยต่อกับคุณเทพชัยหม่อมหลวงนายแพทย์ทยากิติยากรนะคะซึ่งวันนี้ได้เห็นการแชร์กันไปอย่างมากมายสำหรับข้อความของคุณหมอทยาตั้งคำถามว่า rapid testing ทำไมถึงยังไม่เกิดในไทยหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือความพร้อมต่างๆที่จะมาสนับสนุนทางการแพทย์ในช่วงเวลานี้คืออะไรค่ะคุณหมอทยายังอยู่กับเรานะคะคุณหมอทยามี ความเห็นเข้ามานะคะจากคุณพงษ์ชนันบอกว่าเชื่อว่า rapid testing การทดสอบแบบเร็วๆและการจำกัดวงของเชื้อโรคของเจ้าไวรัสขณะนี้ น่าจะเป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จ เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับก็หลายคนก็เชื่ออย่างนั้นครับคือ ถ้าดูจากเกาหลีเขาก็ทำอย่างนั้นแล้วก็เห็นแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ rapid test นะเขาใช้ พี ซี อาร์ เลยนะครับแต่ว่าการตรวจ เพราะเขาสามารถทำได้เพราะเขาเพิ่มประสิทธิภาพหลังจากที่ ซาร์นะฮะแต่ว่าการตรวจได้เยอะๆและเร็วแล้วรวมทั้ง คนที่มีอาการน้อยเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะ ให้เขาคุมตัวเองหรือว่าเราหาสถานที่ให้หรืออะไรก็ตามเพื่อเพื่อ ปิดกั้นให้มันกระโดดไปให้คนอื่นได้นะครับคือคืออันนี้ผมก็เชื่อส่วนตัวแต่ว่า ก็มีข้อมูลสนับสนุนอยู่บ้างครับ
ครับก็หมายความว่าเราต้องพร้อมที่จะยอมเห็นตัวเลขของผู้ สูงขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอนครับคือก็ต้องมีมีตัวเลขที่สูงขึ้นครับแต่ว่าก็ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
คนที่จะป่วยหมดครับ
ค่ะ คือตอนนี้หมายความว่าหัวใจที่จะคุมการชะลอการระบาดของ
แต่ว่า
ไวรัสได้สำเร็จคือต้องหาผู้ติดเชื้อโดยเร็วที่สุด แล้วก็ไม่ไม่แพร่เชื้อเพิ่ม
คือผมคิดว่าอันหนึ่งที่สำคัญมากครับก็คือว่าการ social distancing นะครับก็คือการห่างจากคนอื่นโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุนะครับคืออันเนี้ย ผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงมากแต่ไม่ใช่ว่าคนอายุน้อยหรือเด็กความเสี่ยงไม่ได้ แต่ว่าถ้าดูตามสถิตินะคนสูงอายุจะเสียชีวิตเยอะกว่าดังนั้น เราก็ ควรจะหนึ่งห่างกันเองมันจะได้ไปไม่ไปโดดแต่ว่าก็ต้องห่างจากผู้สูงอายุด้วย เพื่อที่จะและผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับจะได้ไม่ไม่ไม่ได้รับเชื้อไปเพราะว่า หลายคนที่มีเชื้อที่แพร่ได้เนี่ยอาจจะไม่มีอาการครับ
อืม คุณมันมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในอิตาลีที่คุณหมอได้พูดถึงใช่ไหมครับที่มีการใช้การ
อันนั้นสำคัญ ครับ ใช่ใช่
ทดสอบอย่างเร็วๆเนี่ยแล้วมันก็ได้ผลระงับการระบาดได้แต่คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าทำยังไงที่นั่น
คืออันนี้ครับผมยัง ไม่ได้ดูตัว report เองเพราะเท่าที่เข้าใจมันคืองานวิจัยนะครับแต่ว่าก็อ่านจากหนังสือพิมพ์
ครับ
Guardian กับอื่นๆที่เขาลงนะฮะก็ เห็นว่ามีเมืองชื่อโวไม่แน่ใจออกเสียงไง เป็นเมืองแรกที่คนอิตาลีตายนะฮะเขาก็เลย มีงานวิจัยจาก รู้สึกมหาวิทยาลัยพาดัวไปไปตรวจทุกคนในนั้นนะครับแล้วก็
ครับ
ตรวจสองรอบนะคือรอบแรกเนี่ยก็เจอประมาณรู้สึก สามเปอร์เซ็นต์ ของ คนในนั้นเนี่ยที่เป็นแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าว่าเขาตัวเองเป็นแล้วก็กักตัวเองแล้วก็สิบวันให้หลังเนี่ยก็คือตรวจอีกก็เหลือน้อยลง เหลือ ไม่เนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่มีคือดังนั้นพอรู้แล้วเนี่ยบางคนไม่มีอาการด้วยนะเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่จริงๆแล้วไม่มีอาการ
ครับ
นะครับแล้วก็พอรู้แล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะกักตัวเอง นะครับแล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
ครับ
แล้วก็คนที่พลาดไปรอบแรกเนี่ยก็ก็ไปตรวจเจอรอบสองอะไรประมาณนี้ครับ ก็
ครับครับ
ทุกคนก็สามารถกักตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ไปแพร่ต่อดังนั้น เขาก็เลยสามารถกำจัดได้แต่ว่านี่ก็เป็น เมืองเมืองเดียวนะครับก็ไม่ใช่ประเทศดังนั้น
ครับครับ แต่มันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นบทเรียนได้ใช่ไหมครับถ้ามันทำได้ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยในเมืองไทยเมืองเล็กๆที่อาจจะไม่มี
ก็อาจจะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
รายงานว่ามีการระบาดเลยถ้าเราทดสอบซะก่อนถ้าพบ
ครับ
ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับก็ก็ฮะก็ถ้ามีสมมุติถ้ามีเริ่มขึ้นมาคนสองคนก็รีบสกัดเอาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะจะคุมได้ตรงนั้นครับ
ครับ
รูปแบบการทดสอบอย่างที่คุณหมอทยาอธิบายว่าเกิดขึ้นที่อิตาลีเนี่ยต่างจากที่เกาหลีใต้อย่างไรคะ
ก็น่าสนใจ คือคืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางอิตาลีเนี่ยเขาใช้คือมันมี เครื่องมือที่ใช้ว่ามันเหมือนกันไหมนะครับกับ strategy ว่าจะตรวจใคร นะฮะถ้าที่ผมเข้าใจก็คือว่า ของเกาหลีใต้เนี่ยเขาใช้ พี ซี อาร์ นะฮะซึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าของเมืองโวที่อิตาลีเนี่ยเขาใช้อะไรแต่ว่า strategy เนี่ยก็คือคล้ายๆกันก็คือตรวจคนจำนวนเยอะหน่อยรวมทั้งคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอาการ เพื่อดูว่าใครเป็นแล้วก็สามารถที่จะไปคุมตรงนั้นได้ครับ ของของเกาหลีเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือเขาไม่สามารถตรวจทุกคนอยู่แล้วนะฮะเลยไม่แน่ใจว่าที่เขาเลือกตรวจคนมีอาการน้อยหรืออะไรเนี่ยมันมีมันเป็น self select มาหรือเปล่าคือคนที่อยากตรวจก็ตรวจไปหรือว่ามันมี ได้แบบแผนมากกว่านั้นหมายความว่า ตรวจคนรอบๆข้าง เท่าที่เข้าใจก็คือ สิงคโปร์หรือฮ่องกงครับก็ก็ก็มีการ ตรวจ รอบๆคือญาติโยมอะไรของคนที่เป็นด้วยครับ
ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่สิ่งที่คุณหมอที่กำลังสู้กับโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องการเป็นอย่างมากคืออะไรคะคุณหมอทยาน่าจะได้สื่อสารกับคุณหมอท่านอื่นๆได้ใกล้ชิดอย่างมากสิ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ
ครับคือคือจริงๆแล้วมีหลายอย่างนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ คือคนไทยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมีความร่วมมือกันมากนะครับอันนี้อันนี้ต้องขอชมเชยก่อนเพราะว่า มีหลายคนที่พยายามหาของมา มาช่วยเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามมีสถาปนิกมี maker มีประชาชนทั่วไปมีนักธุรกิจอะไรเนี่ย ร่วมมือกันกันเยอะมากนะครับอันนี้อันนี้เป็นรู้สึก แบบเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่ที่แพทย์เนี่ยยังขาดนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์ใช้ตรวจคนไข้เลยนะครับอย่าง หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นหน้ากากที่ที่แน่นติดหน้า สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยผมคิดว่า ไม่มี guideline ไหนที่บอกว่าว่าว่าต้องใช้นะครับแต่ว่าคนที่อยู่หน้างานที่ดูแลคนไข้เลยเนี่ยต้องใช้ไม่งั้นจะสามารถติดเชื้อได้แล้วถ้าแพทย์ติดเชื้อเนี่ยก็คือต้องลาป่วยไปก็คือ มีมีกำลังคนน้อยลงนะอันนี้เราขาด ส่วนหนึ่งเพราะว่าทั่วโลกก็ใช้กันต้องการกันแล้วก็การผลิตมันมันไม่พอนะครับ อีกอย่างที่เราขาดก็คือพวกชุดครับ ชุด พี พี อี ก็คือชุดป้องกันนะครับบางอันมีแบบเครื่องเครื่อง กรองอากาศอยู่ด้วยเป็นไฟฟ้าแต่ว่าส่วนใหญ่คือเป็นชุดเฉยๆนะอันนี้ก็หายากครับ
ชุดคลุมสีขาวๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตอนนี้ขาดแคลน
ครับชุดชุดคลุมตัวปกแบบคลุมเท้าอะไรแบบนี้ด้วยครับ ก็เป็นสิ่งที่หายากแล้วก็ ไม่ค่อยมีเพราะอย่างที่ว่าทุกประเทศก็ก็พยายามหากันนะครับ มี อะไรอีกมีพวก อย่างอย่างที่ถ้าดูอิตาลีนะครับก็คือ ของที่จะขาดที่นู่นเนี่ยออกซิเจนแต่นี้เราน่าจะเตรียมได้ สองก็คือ พวกเครื่องหายใจครับพวก ventilator นะครับ ถ้าดูที่อิตาลีที่เขาเริ่ม การคุมช้าหน่อยล็อกดาวน์ช้าหน่อยและล็อกไม่ได้ดีเนี่ยครับคือคนไข้เนี่ยเยอะมากจนล้นระบบเขา นะครับพอล้นระบบแล้วเนี่ยก็ไม่มีหนึ่งหมอไม่พออยู่แล้ว เครื่องก็ไม่พอนะครับคนที่ปอดอักเสบจนต้องใส่ท่อเนี่ยมันมากกว่าจำนวนของ เครื่อง ที่ใส่ได้ดังนั้นเขาก็ต้องเริ่มเลือกแล้วว่าจะใส่ให้ใคร
ครับ
อันนี้ที่ที่คนพูดกันว่าปล่อยตายครับคือคือ
ครับ
มันก็ต้องเลือกอันนี้คืออันนี้เราก็ ก็ เราไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นที่เมืองไทย นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันสำคัญมากแต่คนที่จะช่วยได้เนี่ย จริงๆแล้วไม่ไม่ใช่หมอเพราะเครื่องเนี่ยมันมันมันก็มีเท่าที่มีนะฮะอาจจะหาเพิ่มมาได้แต่คนที่ช่วยได้คือคือประชาชนเองที่จะต้อง social distancing อยู่ห่างกันไม่แพร่ติดกันเพราะว่า ยิ่งมีคนเป็นเยอะเปอร์เซ็นต์ถึงเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ไม่ได้ มีอาการทุกคนเนี่ยแต่ว่าจำนวนคนที่มีอาการก็มากขึ้นด้วย และถ้าล้นจำนวนเตียงจำนวน
ครับ
คนหรือจำนวนเครื่องเนี่ยก็ การตายนี่เพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่าลืมว่านอกจากคนไข้โควิดแล้วเราต้องดูแลคนไข้ธรรมดามีโรคหัวใจวายมี อุบัติเหตุมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าเตียงเต็มไปด้วยผู้ป่วยที่มีโควิดเนี่ยเราก็จะแล้วแพทย์พยาบาลก็ต้องไปดูตรงนั้นแล้วคนที่มีโรคอื่นๆเราก็ดูแลไม่ได้นะครับดังนั้น
ครับ
คือนอกจากผู้ป่วยโควิดตายเนี่ยก็ ผู้ป่วยธรรมดาก็ตายด้วย
ครับ
ดังนั้นสำคัญมากครับ
ครับคุณหมอคุณหมอเอ่อไอการที่ประชาชนหรือคนทั่วไปจะให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยกันสกัดกั้นไอโรคระบาดนี้ได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คงอยู่ที่สิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังจากผู้นำหรือว่าผู้บริหารประเทศด้วยใช่ไหมครับคุณหมอคิดว่าที่ผ่านมา ได้มีการสื่อสารที่มันมากเพียงพอที่ดีเพียงพอไหมครับที่ทำให้คนเข้าใจถึงความจำเป็นในการที่ต้องเป็นส่วนหนึ่งของการสู้กับโรคนี้ครั้งนี้ด้วย
เอ่อคืออันนี้ผมว่าจริงๆแล้วทางกองเชียร์รัฐบาลก็สื่อสารนะครับแต่ว่าประชาชนกันเองก็ช่วยกันสื่อสารคือคือคือคิดว่าเรื่องนี้เราต้องร่วมมือกัน เอ่อ เขา คือไม่มีใครทำอะไรได้หมดอยู่แล้ว
ครับ
เราเราฝ่ายสื่อเองก็ก็น่าจะต้องมาช่วยด้วยนะครับคือผมก็มีเพื่อนๆที่ทำสื่อก็พยายามช่วยกันแต่ว่าผมว่าสื่อหลักเนี่ยก็น่าจะต้องมี หน้าที่ที่จะมามาช่วยชักจูงตรงนี้ นะครับคือคือโรคนี้ ต้องต้องร่วมมือกันครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้ติดตามคือผมทำงานผมก็ไม่ได้ดูว่ามีสื่ออะไรบ้างนะครับต้องต้องบอกอย่างนั้นนะฮะก็
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่า ก็ มาช่วยกันเถอะดีกว่านะครับอันนี้
ครับแต่ในในแวดวงที่คุณหมอในแวดวงคนที่รู้จักที่คุณหมอติดต่อด้วยในทุกวันนี้ส่วนใหญ่เข้าเข้าใจสถานการณ์ดีให้ความร่วมมือดีใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็ร่วมมือดีแล้วก็ร่วมมือเกิน expectation ด้วยครับก็คือ
ครับ
คือ มีการหา ของมาให้แพทย์นะครับ
อืม
อย่างที่ว่าแล้วแล้ววันนี้ก็คือมีข่าวดีอีกอันที่ที่จากที่เขียนไปก็คือว่าเรื่องการนำของเข้ามาช่วยแพทย์เนี่ยอันนี้ที่ส่วนหนึ่งที่ผมเขียนเมื่อวานก็เพราะว่ารู้สึก
ครับ
frustrate นิดนึงที่คนจะเอาของมาช่วยแพทย์แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยอาจจะภาษี นำเข้าแล้วก็อาจจะนำเข้ามาแล้วก็โดน กักไปนะแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ผมเข้าใจจากข่าวนะครับก็คือภาษีอากรตรงส่วนนี้ได้เวฟไปแล้วหกเดือน
ครับ
นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะก็คือ อย่างนี้ครับคือเราควรจะทำอะไรที่ทำให้คนมาช่วยร่วมมือกันได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยป้องกันโรคนี้ได้ครับ
ค่ะมีมีมีรายงานจากทางจุฬาด้วยนะคะคุณหมอว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เปิดตัวศูนย์ที่จะ
ครับ
ทดสอบได้อย่างรวดเร็ว test kit เนี่ยค่ะ
ครับ
ทางอาจารย์ณัชชาเมื่อสักครู่ได้คุยกันก็ระบุว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เปิดตัว
ครับครับ
แล้วก็เป็นการรวมของหลายๆภาคส่วนเข้ามาช่วยกัน ซึ่งก็
ครับ
ถ้าทำได้จริงเนี่ยก็จะรู้ผลตรวจโควิด สิบเก้า ภายในเวลา สอง นาทีเองนะคะ น่าจะช่วยได้เยอะนะคะถ้าตรงนี้ทำได้สำเร็จ
ครับก็ดีดี ครับครับก็ก็จังหวะเหมาะพอดีครับครับดีครับเพราะว่าอย่างที่ว่าคือผมอันนี้ผมไม่ได้เป็น epidemiologist นะครับต้องบอกผมเป็นหมอลำไส้ <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็มองดูว่าเอ๊ะพอเราล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยเราจะปล่อยยังไงแล้วเราปล่อยไปแล้วจะจะคุมอีกทียังไงคิดว่าล็อกดาวน์เนี่ยก็กดตัวไวรัสอยู่แต่ว่าพอเราปล่อยเนี่ยถ้าเราจะปล่อยเร็วหน่อยหรือปล่อยได้เนี่ยคือการมี test kit ก็น่าจะช่วยพอมีโรคผุดขึ้นมาแล้วก็ไปจับดูว่าใครตรงส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยดีอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะไม่เป็นทางวิชาการของทางแบบอะไรอะไร
ค่ะ
epidemiologist มากนักครับ
อย่างอิตาลีเนี่ยเสียชีวิตกันเยอะนะคะ
ครับ
ทางคุณหมอเองคุยกันยังไงคะ
ใช่
คุณหมอไทยเนี่ยค่ะ
ครับก็กังวลครับหมอไทยติดเชื้อแล้วไหมมีครับสิ่งที่น่ากังวลมากแล้วก็
ค่ะ
อันนึงส่วนหนึ่งก็คือว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีผู้ป่วยก็มาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลครบนะฮะคือดังนั้นหมอก็ไม่ได้เตรียมพร้อมขนาดนั้นเพราะว่าอุปกรณ์ชุดเช็ดเรามีจำกัดจะมาใส่กับทุกคนทั่วไปมันมันมันหมดภายในแบบไม่กี่วันแน่นอนนะครับพอพอคนไข้ก้อนใหญ่มาเนี่ยจำนวนมากมาเนี่ยเราก็ไม่มีชุดแล้วถ้าทำอย่างนั้นดังนั้นส่วนหนึ่งก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยให้ข้อมูลชัดเจนในความเสี่ยงหรือตามที่ที่แพทย์หรือพยาบาลซักนะครับไม่งั้นเราก็จะป้องกันตัวไม่ได้แต่แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยเรายังขาดชุดอยู่ก็ก็ยังต้องพยายามหากันต่อครับแล้วก็ใช้ซ้ำกันด้วยนะฮะในบางอย่างที่พอใช้ซ้ำได้
อืมซึ่งก็มีความเสี่ยงมากนะคะ ถ้าคุณหมอต้องใช้ชุดคลุมซ้ำกันเนี่ยค่ะ
อ๋อก็บางอย่างที่ใช้ได้ครับแต่บางอย่างที่ใช้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งไปนะก็ก็ต้องหาพยายามหาเนี่ยแหละครับคือช่วงนี้ผมก็ทำหน้าที่สะพานบุญให้กับเพื่อนๆหลายคนที่ช่วยบริจาคมาให้ครับก็อย่างที่ว่าคือผมในช่วงนี้ก็ดีใจมากว่ามีคนไทยหลายคนที่พยายามร่วมมือกัน